าร
ล่าสุดพี่แชมป์ลาบอกว่าทุเรียนอยู่ที่บริษัท
ไม่ได้น้องกินใช่เดี๋ยวดูทำหน้าเห็นปะ
ไงยอม
เอ็นดูไหมล่ะ
ไม่ได้เลยแต่ว่า
ช่วง ใช่อาจจะต้อง
แย่ไม่แบบว่าไม่ชาลอตเปลี่ยนไปเวลาที่ชาลอต
ตลอดเปลี่ยนไปแล้วดูเมื่อวานล่าเริงเกินเหตุมาก
เมื่อวานน่ารักอ่ะ
ก็พักก่อนไม่กี่วัน
พี่ๆชอบมาก
วันนี้คือแบบ
ไม่กี่วันก็กินได้แล้ว
อืม
ซึม มันไม่มีแรงอ่ะ
เออ
ใช่ใช่มัน
ปวกเปียกอ่ะ
ปวกเปียก
อยากนอนเหรอ
เจ็บเจ็บไม่ไม่ได้อยากนอน
แต่ว่า
มันแค่แบบ
เจ็บก้น
หงอยอ่ะเหมือนหมาหงอยอ่ะ
มันไม่มีแรง
มาหน่อย
เออใช่หน่อย
มันไม่มีแรงแบบ
เอาอะไรมาโดบน้องดีอ่ะ
เดินก็ไม่ไม่
อืม
เอาเดินไม่ไหว
เดินไม่เต็มที่
งดให้น้ำมันลมไม่น้องไม่ค่อยติดน้ำอัดลมนะชาลอตอ่ะ
ติดไม่ใช่เหรอโค้กอ่ะที่เรากินด้วยกัน
อ๋อใช่
เรากินด้วยกันนี่พี่แอน
ใช่
เอาไปนั่งไปนะ
แบน แวนชาลอตอิงฟ้าอยู่ด้วยกันโค้กหมดไปขวดหนึ่งแบบขวดใหญ่กิน ไม่ได้นะ
อย่าลืมติดตามกันนะคะทุกคน
ใช่ งดให้อาหารใช่ เราส่งอาหารชาลอต
งดส่งอาหารมันอยู่ในคุกเลย
คุณ โรงพยาบาล
ไปนั่งก่อนไปนั่ง
อิงฟ้าอิงฟ้าถ่ายอิงฟ้า
แล้วเดินก็กระโผลกกระเพกอ่ะถ่ายอิงฟ้าได้แล้วนี่
เอ็นดูมากใช่ถ่ายอิงฟ้าได้แล้ว ไม่โผล่แล้วยังไลฟ์อยู่เลย ยังไลฟ์อยู่เลยเนี่ยหก หกเคก็เยอะอยู่นะ คนดูเยอะ
อะไรอ่ะ คืออะไรคะ
เปล่าพี่อะบอกให้ทุกคนอะงดส่งอาหารชาลอตก่อนเพราะว่าน้องลำไส้อักเสบไงน้องต้องแบบ ไอ้นี่ก่อนพักฟื้น เนี่ยอันเนี้ยชาลอตก็กินไม่ได้เนี่ยชาเนี่ย
กินนมไม่ได้
อันนี้อะไร เค โอ อะไรนะ ก้อยไม่ใช่
ก้อยก้อย
เค โอ อะไรนะ ก้อยไม่ใช่ดิมันมีมันอ่านว่าอะไรนะ
ก้อย ก้อย
โคอิเตะเออ
อ่านไม่ถูกเลยก้อย
ก้อย เรากินชานมไข่มุกก้อยกันค่ะ โคอิเตะอิงฟ้าเงินหอยนางรม
พักเลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พักค่ะ
แต่ดิกินนอน finally together ใช่ ชาลอตไปเปลี่ยนชุดเหรอคะ อ๋ออยู่นี่
ยังเหลือไทย
ยังเหลือถ่าย
ไกล
มุมไกลใช่ไหม ใช่เนี่ยอิงฟ้าต้องคอยห้ามชาลอตแฟนๆเวียดนามตามหา แต่อิงฟ้าเก่งมากเลยนะอิงฟ้ากินของกินของประหลาดมากกว่าชาลอตอีกนะแต่ว่าอิงฟ้าไม่ค่อยเป็นไรเลย
แก๊ปไว้
เขาเอามาส่งแล้วข้างล่าง มะม่วงใช่ไหม
ใช่แหละ
มะม่วงเออเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละที่กินของที่น่าท้องเสียกว่า แต่ลำไส้หนูแข็งแรงมากเลยนะไม่เป็นไร
ไม่ค่อยเป็นอะไร
ใช่แต่ว่าอิงฟ้ากินของแสลงเยอะมากนะในชีวิตเนี่ย ใช่
เพราะฉะนั้นยังส่งมาให้หนูได้เรื่อยๆนะ
ใช่ จริงโอเคไปถ่ายงานต่อไปละบ๊ายบาย